ได้ไหม คิดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่า มัน render ไป share screen ผมต้องเข้าใหม่ไหมเข้ากันใหม่นิดนึง เพจ2นี่คงไม่นานเพราะว่ามีกี่8สไลด์แล้วเหลืออีกแค่อีก7 สัปดาห์ก็คงจะหยุดเพราะเวลามันก็หมดแล้วด้วย เข้าลิงก์เดิมไหม เข้าลิงก์เดิม เมื่อกี้ผมบอกให้จับภาพมีใครจับบ้างเนี่ย โอ้มีณัฐพล นี่ในณัฐพล ทำงานแต่ไม่พูดไม่จาไม่เรื่อง ทำงานแต่ไม่พูดไม่ค่อยพูด กี่รูป โอเคสุดยอด โอเคดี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 เอาแบบรวมมีไหมแบบรูปแบบไอคอนรวม มันของเราเป็นโทรศัพท์ มันดูเยอะไม่ได้ใช่ไหม ได้ไหมไม่ได้
เป็นเข้า รถมาสอง ปีตรง มาที่นั่นเป็นชื่อ
อ๋อที่เป็นรายชื่อโอเคได้ เราแต่เจ้าจะป้องอยู่หรอกคอยป้องปะนั้น <laughs> นี่คือพูดจริงนะเนี่ยคือบางทีความพวกเทคนิคเนาะพวกเราอาจจะมีอะไรที่เป็นแบบพีวีด้วนอ่ะเก่ง ผมอาจจะไม่ เรียนรุ่นเก่า เนี่ยก็มา รับ รอบสุดท้ายยังมีใครผิดอยู่นี่ <laughs> มีไอโฟนอยู่นี่เนี่ย ไอโฟนพีนี่ใคร
ค่ะเดี๋ยวกำลัง
เอ๊ะ เหรอ เอาเหรอ ไม่เป็นไร คือมันตอนที่เราเช็คชื่อมันจะเช็คลำบากไงว่าใครณตอนนี้มันหมายถึงว่าตอนนี้เรานั่งเรารู้ว่าตอนนี้ขาดแค่เพชรดีคนเดียวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเช็คว่าเรียนออนไลน์ แล้วแค่นั้นแต่เวลาสัปดาห์หน้าเนี่ยที่รอแล้วไอโฟนใครมาเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยยกเว้นว่าจะ เปิดกล้องก็ไม่รู้อีกมันเจอกันครั้งแรกจำไม่ได้ว่าใครเป็นใครจำได้แต่เกสรหัวหน้าห้องสวยที่สุด เพื่อไม่เสียเวลานะมันเวลาใช้เวลานานมันจะ render นานขออนุญาตไปต่อผมก็จะ add ไปเรื่อยๆ show screen share screen โอเค แล้วเนาะ เป็นจอสัปดาห์ที่8หรือยังใน ใครที่พอยังไง add ผมจะ add ไปสัปดาห์ที่ 9เนาะนะเริ่มลดลงแล้วเริ่มไม่มีเนื้อหาแล้วเดี๋ยวเนื้อหาผมจะป้อนเข้าไปอย่างเช่นบทที่1ส่วนประกอบในบทนี้ผมก็จะเพิ่มว่ามีอะไรบ้างตามคู่มือหน้าที่เท่าไหร่ ยังใหม่ๆอยู่เลย สำนักพุทธ อาจารย์บอกให้ปริ้นเต็มมาอาจารย์ไม่บอกให้อ่านครับ เนี่ยในหน้า90ฮะระหว่างหน้า90กับหน้า88ต่างกันไหมบทที่1 88กับ90เนี่ยคนอื่นไม่ต้องเปิดก็ได้ไม่มี เปิดหน้า80นะบทที่1มันจะ ยังไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ อย่าไป ตามนี้ 100% นะ วันนี้กรรมการสอบท่านก็จะ ก็ปรับตามกรรมการ นะครับเผื่อมันจะมีรูปแบบที่มันเปลี่ยนจากส่วนกลางเขาอาจจะต้องให้เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนตามนั้น นะครับ แต่ว่าถึงแม้จะเปลี่ยนยังไงแต่เราก็มีนะครับมีทิศทางมีคู่มือในการทำงาน นะครับมีที่ยึดนะแต่ว่าที่ยึดในที่นี้ก็ไม่ได้ยึดให้ 100% ก็เชื่อกรรมการกับที่ปรึกษา นะครับ แต่ว่าที่ปรึกษาที่นี่ดีหน่อยไม่ต้องไฟถึงขนาดว่าอัตราเยอะถ้าเรามีข้อมูลหลายๆคนนะหลายๆท่านแต่ก็ยังมีเฉพาะบางท่านที่มีอัตราก็คือว่า ต้องเชื่ออาจารย์เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ใช่ก็คือถ้าเรามีข้อมูลที่จะ defend ได้แชร์ได้ ก็เต็มที่ก็ได้นี่คือในส่วนสัปดาห์ที่9พูดถึงบทที่1บทที่1ปุ๊บเราจะต้องมีอะไรครับมีเนื้อหาในบทที่1มีโครงในบทที่1นะครับมีบทนำมี ประโยชน์ที่ข้าพเจ้ามีคำถามวิจัยมีอะไรเขียนไว้นะครับเอามาจากไหนล่ะทีนี้ รุ่นพี่ใครมีรุ่นพี่จบที่นี่มีไหม ไม่มี มีนะไปขอ โครงเข้ามานะเอาฉบับที่เขาเสร็จแล้วนะมันจะได้ง่ายนะครับ การพิมพ์งานวิจัยเนี่ยบอกไว้ก่อนมันจะมีสไลด์นี้คิดได้พอดี มันจะทำเป็นตารางบล็อกเป็นแถว รู้ไหมครับแล้วทำตารางนั้นไม่ให้มีอะไรไม่ให้มีเส้นปริ้นออกมามันก็จะเห็นเป็นตาราง ซ้ายเท่าไหร่ครับซ้าย 1.5 ขวา 1 ข้างล่าง 1 ข้างบน 1.5 อย่างเงี้ยมันก็จะถ้าเกิดเราพิมพ์ตามปกติเป็นไงมันต้องดึงมันล้นเงี้ยเป็นเทคนิคนี่ ก็มาแชร์กันนะครับก็มา บางคนก็ไม่เข้าเคยพิมพ์แต่ Word ใช่ไหมก็พิมพ์มันก็ล้นไปตารางก็ล้นไปอีก นะครับมันก็จะไม่ได้ แบบ เมื่อก่อนใช้โปรแกรมของ โปรแกรมการพิมพ์ PageMaker ทันไหมเนี่ย PageMaker ทันครูคอมฮัลโหลณัฐพลรู้จัก PageMaker ใช่ไหม CorelDRAW น่ะเห็นไหมก็จะใช้โปรแกรมในการจัดพิมพ์เรียงพิมพ์ คุณไม่ออกข้อสอบหรอกคุณให้ฟังเฉยว่ามันจะเป็นรูปแบบลักษณะในการทำเป็นงานพิมพ์นะครับอย่าลืมว่าการ วิทยานิพนธ์สาระนิพนธ์มันเป็นคีย์เป็นคำของ เบื้องบนของกษัตริย์ เรื่องของการนิพนธ์ใช่ไหม พวกเราราษฎรเข้ามาใช้ก็เลยใช้คำที่ แค่เขานิพนธ์นิพนธ์วิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์นะครับซึ่งเป็นกับเอกสารประกอบการจบสำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิต แต่ หลังจากหลายๆที่แล้วนะปริญญาตรีก็ต้องทำวิจัยนะครับเป็น research วิจัย เป็นวิจัยอาจจะเป็นวิจัย ตามสาขา เมื่อก่อนจบปริญญาตรีท่านได้ทำวิจัยไหม ไม่ได้ทำแต่รุ่นน้องมีทำไหมวิจัยไหม ทำวิจัยด้วยเหรอ โอ้ไม่ธรรมดาจะเพิ่งจบปีที่แล้ว ก็ได้พูดนี่ก็คือมันเพิ่งใครเขาจริงอัปเดตแต่ละมหาลัยเริ่มทำขึ้นเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นคือคุณภาพการศึกษาเริ่มต้องมีองค์ความรู้มากขึ้น สังเกตอนุบาลเนี่ยครับสังเกตประถมย้อน ป้ามันเรียนปณีดีตอนสมัยเราเป็นไงฮะ คุณภาพของมนุษย์มันต่างมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราจะจำอยู่ที่เดิมไม่ได้แต่เราก็ต้องยังไงเราต้องมีรูปแบบ ถ้ามีรูปแบบในการทำงานก็คือมีคู่มือนะครับคู่มือในการ ทำเพื่อเป็นรูปแบบด้วยกัน ต่อไปสัปดาห์ที่10สัปดาห์ที่10ก็คือในเรื่องของ การพิมพ์บทที่2นะบทที่2คือโครงบทที่2ประกอบด้วยอะไรบ้าง บรรณานุกรมก็อ้างรวมถึงการทำ reference ด้วย นะครับว่าจะต้อง พิมพ์แบบไหน หน้าเนี่ยใช้คำถ้าเป็นภาษาอังกฤษต้องพิมพ์อะไรอะไรเงี้ยซึ่งบางท่านที่จบจากที่อื่นมามันก็จะอีกแบบหนึ่งของที่นี่ก็ตามคู่มือแค่นี้ นะครับตามคู่มือ สัปดาห์ที่11บทที่3นะครับพิมพ์บทที่3การพิมพ์สูตรการพิมพ์ค่าสถิติเราก็จะเอาบทที่3คือ copy เลยบทที่3จะเป็นรุ่นนี้น่าจะผมน่าจะมีตัวอย่างมาเพราะรุ่นพี่กำลังจะสอบอยู่เนี่ย เป็นการบทที่3ที่เป็นรูปแบบใหม่ในเรื่องของ การวิจัยเชิงผสมผสาน Mix Method ผสมผสานในเรื่องของปริมาณคุณภาพปริมาณคือ checklist ตัวเลขไม่ใช่คุณภาพก็คือไปสัมภาษณ์ตรงเนี้ยเรายังไม่ที่ผ่านมายังไม่มีอะไรที่เป็นที่ชัดเจน การสัมภาษณ์การเนี่ยมีจากมมสมขที่เขาเป็นงานที่ออกสัมภาษณ์งานทางด้าน สังคมอะไรเงี้ยสัมภาษณ์เรามา ทีนี้ของมหามกุฏการบริหารก็เอามาบูรณาการเพื่อพัฒนาการวิจัยขึ้น เมื่อก่อนเป็นไงครับก็เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนตัวเลขก็เขาเล่มจบแต่ทุกวันนี้ก็ต้องมีการออกสัมภาษณ์เอางานเชิงคุณภาพเข้ามา อาจจะสัมภาษณ์ผู้บริหารที่เป็น best practice ว่าปัญหาตรงเนี้ยที่มันมีปัญหาเนี่ยทางนี้ที่เป็น best เนี่ยเขาแก้ยังไงอุ้ยสบายมากน้องถ้าเป็นนี้นะต้องทำอย่างนี้แก้จบถึงไว้นำเสนอการวิจัย นี่คือของเรากำลังเดินมาตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งใหม่เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องเอาให้ แต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ที่ดีที่สุดนะเป็น guideline มันจะดีที่สุดก็คือตอนที่ท่านไปสอบนั่นแหละกรรมการให้ทำแล้วก็ทำตามนั้น ในบทที่3จะก๊อปมาให้ เนี่ยบทที่4ที่5ก็จะเป็น pattern บทที่4จะเป็นเรื่องของผลวิจัยตาราง 1 2 3 อธิบายใต้ตารางยังไงก็จะ ถ้าเป็นตารางถ้าเป็นภาพข้อความอยู่ตรงไหน ก็จะเอาตัวนี้มาให้ท่านหรือท่านก็มีอยู่แล้วเราก็เอามาดูนะครับ เพื่อจะดูว่ารูปแบบของการทำตารางพิมพ์ตารางของมมลเขาทำยังไงมีเส้นเราตั้งไหม หรืออะไรพวกนี้นะครับ นี่การอภิปรายเริ่มต้นจากตรงไหน นะครับหยิบเอาผลที่ มากที่สุดหรือน้อยที่สุดมาใส่อะไรเงี้ยนะครับ สัปดาห์ที่13 12ไปพูดไป12พูดไปแล้วสัปดาห์ที่13โปรแกรมสำหรับผู้บริหารที่พี่คุยในสัปดาห์ที่8นั่นแหละ เอามาแลกเปลี่ยนกันที่ไปศึกษามานะครับก็เอามานำเสนอกัน ในรูปแบบของอาจจะต้องอัดคลิป สัมภาษณ์ ก็ได้ก็แล้วแต่แต่ละกลุ่มจะนำเสนอ นะครับ คือมาพูดให้เพื่อนฟังว่าที่ไปศึกษามาของโปรแกรมเนี่ยมันจะ รุ่นพี่ก็ทำอย่างนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น PowerPoint นำเสนอแต่บางกลุ่มก็จะมีการสัมภาษณ์ ให้พูดก็นำเสนอแล้วก็สรุปก็จบ คือพูดง่ายๆเปิดโลกทัศน์ของท่านว่าโปรแกรมการบริหารงานของสถานศึกษานี่มันมีอะไรบ้างให้ท่านเห็นภาพ ส่วนจะเป็นเข้าไปรู้จริง มันก็แล้วแต่สายงานเนาะบางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าไปทำตรงนั้นแต่ให้เรารู้ไงเพื่อจะได้คุยกับเวลาเราเป็นผู้บริหารพูดเรื่องโปรแกรมนี้อ๋อมีรู้เคยเรียนมาแต่ถ้าจะปฏิบัติจริงก็ต้อง เวลาท่านเป็นผู้บริหารต้องได้ผ่านการอบรมหรือแบบการนี้เป็นลำดับไป นะครับ สัปดาห์ที่14นำเสนอผลงานโปรแกรมสำเร็จรูปนำเสนอผลงานผ่านระบบสารสนเทศปัจจุบันอันนี้ก็คือ ให้ที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนำเสนอผ่านอาจจะเป็น YouTube อาจจะเป็น Google Drive ใน งานของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์ที่14 15เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอมากกว่า นำเสนองานที่เราที่พูดมา1 2 3จนถึงสัปดาห์ที่2 13เนี่ย คือส่งงานพูดง่ายนะส่งงานแต่ ดูก่อนว่าโควิดมันไปหรือยัง ถ้าไม่ไปกับ present แบบ ตามนี้ พอถึงวันนั้นเราคงจะ ชำนาญการแล้วแหละ ในโปรแกรมพวกนี้ นะครับโปรแกรม Zoom เนี่ยนะครับ สัปดาห์ที่15สุดท้ายก่อนที่จะสอบ final จริงๆก็เรามาพูดถึงเรื่องของ จรรยาบรรณนักวิจัย นะครับนักวิจัยก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละในเล่มนี้ก็น่าจะมี ข้างหลัง จรรยาบรรณนักวิจัยมีไหม ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะข้างหลังๆนะไปดูข้างหลังๆอยู่ในเน็ตก็มีจรรยาบรรณนักวิจัยเราต้องมารู้ต้องศึกษา ในเรื่องของการคัดลอกก๊อปปี้เนี่ย นะครับเอาเข้ามาแล้วไม่อ้างก็จะผิดจรรยาบรรณ นะครับถ้ามีเวลาเหลือหรือมี อาจจะให้วิทยากร พิเศษมาช่วยอธิบายเรื่องของโปรแกรมอักขราพิสุทธิ์ เอามาให้พวกเราได้ฟังกัน อาจารย์ที่ดูแลนี่ก็มี 2-3 ท่าน <coughs> อาจจะต้องรวมถึงการนำเสนอบทความทางวิชาการ ของเราก็มีงานวิชาการ เขาเรียกอะไรนะ วารสารที่ดูแลอยู่หลายหลายเรื่อง หลายเล่ม นะครับ แล้วก็ อาจจะต้องให้เข้ามาพูดนะครับ เชิญเข้ามาในซูม ถ้าเราใช้ซูมถ้าเราไม่ใช้ซูมก็เชิญเข้ามาพูดก็เป็นเจ้าหน้าที่อาจารย์ที่นี่แหละ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะต้องใส่เข้าไปยังไม่มีในตรงนี้ พูดมาเดี๋ยวลืมใส่ไปเลย เสนอให้หลากหลาย โปรแกรม พิสูจน์ การ คัดลอก และการนำเสนอ บทความ ลอง refresh ท่านเห็นไหม อะไรนะ ใช่ใช่ผม พิมพ์แล้วแก้ไขแล้ว refresh ตรงไหนปุ่ม refresh อยู่ซ้ายมือ เห็นไหม ข้างบนน่ะข้างบนวงกลมกลมไม่ใช่คือนั่นแหละ บทที่15นะ15เห็นไหมนี่คือการออนไลน์เอกสารผมยกอย่างให้ดู ผมพิมพ์จากนี้อันนี้มันอยู่ในอันนี้เป็นอยู่ที่ คนละเครื่องใช่ไหมมันจะพอผมพิมพ์ปุ๊บมันก็จะออนไลน์กันผมแก้อะไรท่านก็จะเห็น เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันด้วยในสิ่งนี้ นะครับก็คงเป็นสัปดาห์ สัปดาห์ตึง <laughs> ถัดไปนะค่อยๆเรียนรู้กันไปถ้าดูแล้วนะครับถ้าอันไหนที่มันตกค้างที่ยังไม่ได้สอนท่านก็สะกิดมาในไลน์ อย่าบางทีมัน เรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้อย่างที่ plan ไว้ หลายหลายประเด็นนะครับแต่ว่าผมพยายามจะทำให้ดีที่สุดก็คือว่าหลังจาก ที่เราเรียนกันแล้วได้ concept แล้วผมจะเอาเนื้อหาขึ้นบน YouTube มันจะได้กลับมาดูย้อนหลังได้ นะครับแต่ณขณะที่เรา real time เนี่ย บางเรื่องมันอาจจะไปยาวไม่ได้กรอบด้วยเวลา40นาที ใช่ไหม40นาทีแต่ถ้าเกิดเราไม่เห็นกันอย่างเงี้ยไม่เข้าใจยกมือถามมันก็จะทันทีแก้ไขปัญหาได้ แต่บางคนอยู่บ้านไม่เข้าใจไม่รู้จะถามยังไงบางทีคนนี้ถาม ก็อธิบายแต่คนนี้พอแต่คนนี้เสร็จแล้วก็อย่างเงี้ยนึกออกไหมครับมันก็จะติดปัญหา มันก็จะ run ไปตามสคริปต์ สคริปต์สคริปต์สคริปต์ ถ้าเกิดปัญหานั้นไม่เข้าใจใต้โน้ตท่านก็พิมพ์ว่าจะต้องทำยังไงหรือว่าจะแก้ไขปัญหายังไงถามเพื่อนให้มันมีชีวิตผมอยากให้การเรียนออนไลน์มีชีวิตคำว่าชีวิตก็คือไม่ใช่ว่าทางเดียว เอาขึ้นเนื้อหาขึ้นไปแล้วพวกท่านก็รับอย่างเดียวจักเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็ช่วย request ด้วยว่าตรงนี้ติดตรงนี้และไม่เข้าใจควรจะทำแบบนี้อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกันเวลาผมพูดไป ผมดูเอ็นตาแล้วก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะ แต่ว่า กลับไปนี่จักเสียงานทรงไหนหรือเปล่า เช่นเมื่อกี้เนี่ยให้ไปทำเล่มมาก็เข้าใจอยู่3คน search งานวิจัยมาแล้วจะส่งทางไหนล่ะทีนี้ ส่งยังไง ทวงงานแล้วนะทีนี้นะ สุดท้ายผมจะ fade ลงแล้วเรื่องเวลามันอีกไม่ถึง10นาที เวลาถึงแม้เราจะมาช้าเราก็กลับตรงเวลา อีกไม่ถึง10นาที 5:30 สุดท้ายงาน search งานวิจัยเราจะ ส่งยังไงฮะ ออนไลน์แชร์ลิงก์ ผมจะ ได้กลุ่มเนาะ เดี๋ยวให้เราเป็น แชร์ให้เพื่อนนะในส่งลิงก์มา คือลิงก์เนี่ยพอคลิกเข้าไปมันจะเป็น โฟลเดอร์เปล่าๆ ใช่ไหม แบบนั้นไม่รีบไง
เป็นตั้งชื่อโฟลเดอร์วิชานะครับ
อ่าฮะ
เหมือนที่เราทำปีที่แล้ว
ครับครับแล้วก็
ก็ตั้งโฟลเดอร์ชื่อของเราตามด้วยเลข
เลขที่ดีกว่าเลขที่ก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อ พอคลิกเข้าไปก็จะเป็นงานของเรา ส่วนงานของเราจะนำเสนอเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ individual ก็คือเป็นหลักธรรมเป็นแบบทั่วไป อาจจะสร้างโฟลเดอร์ไป20เรื่อง30เรื่องแล้วข้างในก็จะเป็นงานอะไรเงี้ย อีกนิดนึง การตั้งชื่อไฟล์งานวิจัยเนี่ยผมอยากให้ตั้งด้วยชื่อพศก่อนพศที่เขาวิจัยนะพศวิจัย ชื่อเรื่องวิจัยแล้วก็ตามด้วย ชื่อ อะไรชื่อคนทำวิจัยนะตามสันปกชื่อพศ ชื่อเรื่องวิจัย แล้วก็ชื่อคนทำวิจัย ชื่อไฟล์มันจะยาวนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร
แล้วเนื้อหาเอา ค่อนข้างแบบนี้เฉพาะแต่แกะนะ
แล้วแต่จะเมตตา ผมต้องการแค่ชื่อเรื่องแต่ว่าเนื้อหามันเป็นกรรมของนั่นนะ ท่านบริโภคเยอะมีเยอะท่านก็สบายแต่ท่านเอาเฉพาะปกมาผมก็รู้แต่ชื่อเรื่องผมเวลาผมพิจารณาที่ชื่อเรื่องรายละเอียดเป็นสิ่งที่ท่านจะต้องได้ ทางที่ดีเอามาทั้งหมด เพราะมันจะเป็นประโยชน์ถ้ามันโดนถ้ามันตรง
คือบางครั้งมันก็แยกไฟล์บางครั้งเขาก็รวมไฟล์เป็นโฟลเดอร์
อ๋อ ก็แล้วแต่ท่าน <laughs> ท่านจะหมายว่าแล้วถ้าท่าน จะดึงข้อมูลมายังไง
เพราะว่า
เข้าใจเนาะ
บางงานก็เป็นโฟลเดอร์ได้บางงานมันแยก
เข้าใจ ใช่ใช่ใช่แต่ผมไม่ลงไปล้วงลึกในเนื้อหาดีเทลข้างในแต่ผมจะดูคือเทอมเนี้ยท่านต้องได้หัวข้อวิจัยอ่ะ วิจัยของที่จะทำได้จากไหนได้จากการบริโภคตรงนี้แหละ นะครับเรามาเกลากันเรามาคัดกรองกันจากเล่มที่ให้ดูไปคุณจะตั้งแบบไหน นะครับ โอเคมีคำถามอีกไหมครับ อย่าลืมเรื่องหลักธรรมนะผมอาจจะต้องให้งานอีกเพิ่มเดี๋ยวไม่ให้แค่นี้ก่อนหลักธรรมตกผลึกแล้วท่านได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ เหมือนรุ่นพี่ที่เขาทำ ก็คือ ให้หลักธรรมเลือกศึกษาแล้วเราจะได้หลักธรรมตอนนี้เราบอกไม่ได้เพราะเรายังไม่ศึกษา แต่ทุกคนจะต้องมีหลักธรรมในการบริหาร ทุกคน นะครับมีหลักธรรมไปดูว่าที่ทำงานเราเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้บางคนเลือกหลักธรรมไม่ถูกไงความหมายที่ผมพูดเนี่ยอย่างเช่นการบริหารโดยใช้หลัก ทานปิยวาจาอะไรนะ
250
สังวรดีในการ บริหาร อะไรเงี้ยจะมาทานหมู่บริหารเนี่ยมันจะเข้ากันไหมเนี่ย หลักธรรมเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยสำเร็จความสำเร็จใช่ไหมหลักธรรมความสำเร็จอิทธิบาทสี่อย่างเงี้ย ก็ คือพูดง่ายหลักธรรมที่คุณเลือกเนี่ยมันตรงกับปัญหาที่คุณจะแก้ไหมถ้าเราต้องการให้มันสำเร็จเราก็ต้องใช้หลักอิทธิบาทสี่ถ้าเราจะให้คนรักคนชอบเราต้องใช้พรหมวิหารในการบริหารหรือถ้าความโปร่งใสก็ใช้หลักอะไรล่ะ ธรรมภิบาลอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เราไปดูที่ว่าเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นอย่าเลือกมาแค่หนึ่ง หนึ่งสองสามเป็นสำรองไว้เผื่อมันไม่ตรงไง เผื่อเราคิดผิดคือว่าอ๋อฉันแบบนี้แบบนี้อยากได้แบบนี้แต่พอ อาจารย์หรือเพื่อนวิพากษ์มาเอามันไม่ตรงเราก็ยิงแผนสองไงความหมายโอเคเนาะ เรื่องหลักธรรมเพราะว่าเราเป็นมหาลัยสงฆ์เราต้องรู้เรื่องหลักธรรมที่อื่นไม่มีสอนแบบนี้นะ ว่าเขาก็ต้องมา เขาต้องมาโค้ดที่อาจารย์ในเวลาเขาประเมินไหนคุณมหาลัยสงฆ์คุณมีความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพุทธศาสนาไหนสิ่งที่คุณสอนคุณพูดเรื่องหลักธรรมไหม ผ่านมาอะไรผ่านไหม ผมพูดแล้วนี่ผมพูดแล้วแล้วคุณก็ทำด้วยมีงานส่งชัดเจนแล้วนะผ่าน ห้า คือว่า5ได้5นะครับถ้าต้องทำนะถ้าไม่ทำผมไม่ได้คะแนนนะ โอเคผมไม่มีคำถามหรอกดูแล้วแต่ต้นชั่วโมงไม่เคยพูดเลยไม่ค่อยพูดเลยขนาดดนตรีพูดบ่อยๆไม่พูดเลย ไม่รู้จะพูดหมดอะไรไม่ได้ โอเคครับก็สุดท้ายก็คงจะ แค่นี้แหละก็ไปพักเที่ยง นะครับวันนี้วันที่10 มกราคม 2564นะครับผ่านวันที่9มาแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพ แข็งแรงสมบูรณ์เรียนให้จบสาธุห่างโควิดอย่ามีโควิดนะเพียง ผมด้วย โอเค